โอเค ตอนนี้เราก็จะมาบอก skill ของแซนกันนะ skill แรกได้แก่ skill ที่จะทำให้หัวใจเราสามารถเป็นสีเขียว สีชมพู สีฟ้า สีแดงได้ตามอิสระนะ ก็คือถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ย เราจะมันจะมีปุ่มกระโดดมาให้เราก็ต้องกระโดดนะ แต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็ธรรมดาเออสีชมพูมันก็จะเป็นเส้นๆนะ สีเขียวมันก็จะเป็นแบบแบบเราไม่สามารถขยับได้แต่มันจะมีที่ป้องกันให้เราเราก็ต้องเอาอันนั้นเลื่อนไปป้องกันนะ skill ที่สองได้แก่ skill ที่สามารถเลื่อนการต่อสู้ของเราได้คือ มันจะมีกรอบมาให้เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมเออ มันก็สามารถขยับได้แบบอิสระนะ